ได้ทองใส่จากตัวนี้มื้อนี้บ่ได้แนวกินก็ได้เงินใส่ ไปจันแล้ว
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อนี้กะมา พ่อพี่น้องนะครับ มานั่งรอใส่บาตรกันนะครับ พี่น้องก็มีมากมายหลายคนนะครับเอ่อได้หยังใส่บาตรกันแน่นอนเนาะ
โอ้ยแกงผักอีหุ่มใส่ปลาย่าง
ปากีโฮมเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ยแซ่บ
เออมื้อนี้
คุณพ่อประสิทธิ์ได้หยังครับ
ได้เขาวมื้อนี้บ่ได้แนวกินบ่ได้
ได้ได้เก่าซื้อๆ
แล้วมื้อนี้ได้เขากับเงิน
ปา
เออได้เขากับเงิน
ดโถ เท่าใดล่ะเงิน
เงินเจ้าหนึ
เจ้าห่นึ่งให้ได้
ง ให้ได้บุญหลายๆสา
ให้ได้ขึ้นมาร้อยเท่าเด้ อ
ธุ
ได้หยังคุณแม่
ได้ขละซอง
เขาเราซองอย่างเดียวนะครับ
ได้เขาซื้
ทางนี้ได้ขนมเด้อค่ะ
อ
ได้เขาซื้อๆ
ๆเออว่ามีแนวกราบ
ทางนี้ได้ขนม
อ่าพระคุณเจ้าเพิ่นมาพอดีเนาะครับเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันนะครับทำบาตรย่ามตักบาตรย่ามมื้อเช้านะครับ
บาทยามมื้อเช้า
อันนี้ไปตอนไหน หน้าเพิ่นไปบ่
ว่าท่าน ว่าท่านหูเด้อค่ะหัวจ้า มีแนวเฮ็ดอยู่บ่
จ้ะ
มีบ่เศร้าดอกแนวเฮ็ดเพิ่นนั่นเจ้าไปซอยซ่าแหน่ผู้เจ้าว่างนั่นผู้ตุข่อยทำงานตุข่อยมันบ่ได้ไปฮอดมื้อพุ่นแล้วยังสิได้ไป
ค่อยๆ
ไปคุมือนั่นละแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่เหลียวเห็นโตดอก
โอ้ยมันยากหลายอย่าง
เห็นคือเก่าล่ะอย่าถวางซั่นเห็นบ่เห็นก็ในใจเจ้าของนี่ล่ะ
อ่าใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็รับศีลรับพรนำกันนะครับ
อะภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ ครับใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับฝนตกต้องตามฤดูกาลเด้อ
ถือลอตเตอรี่เด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า
<laughs>
ลอตเตอรี่ว่าถือจักเทียกันจะถือ
บ่ซื้อจักเทียก็อยากถึกรางวัลที่หนึ่ง
ถือเด้อเนาะ
อ่าโอเคพอกันไหมเมื่อหน้าสวัสดีครับ
โอ้ยหมู่บ้านไปกัน